เอาละค่ะป้ายต่อไปคุณผู้ชมคะไปช่วยเหลือผู้ยากไร้กันบ้างค่ะทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะเพราะว่ามีเพื่อนบ้านเขาแจ้งค่ะว่ามีคุณลุงท่านหนึ่งนะป่วยเป็นอัมพาต เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากอย่างเดียวดายนะคะดังนั้นร้องทุกข์ลงป้ายนี้ไม่รีรอค่ะนำรถเข็นไปช่วยคุณลุงเบื้องต้นก่อนนะคะติดตามรายงานจากคุณมัคควันเสือคำค่ะ
ทีมข่าวร้องทุกข์ลงป้ายนี้เดินทางไปยังห้องเช่าแห่งหนึ่งในตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่อนำรถเข็นวีลแชร์จากชมรมไทเก๊กชวนชื่น พาร์ควิวกรีนวิว ไปมอบให้กับนายชาญศักดิ์ ยาปนโกศล อายุ ห้าสิบสาม ปี ที่นอนล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ และโรคความดันโลหิตสูงนานกว่า แปด ปี ทำให้มือและขาเป็นอัมพฤกษ์ เดินไปไหนไม่ได้ ต้องนอนอยู่บนเตียงตามลำพังโดยที่ทุกวันมีเพื่อนบ้านและน้องชาย แวะมาดูแลเป็นช่วงเวลา หลังจากที่เพื่อนบ้านได้ส่งเรื่องราวมายังไทย พี บี เอส เพื่อขอรถเข็นให้กับนายชาญศักดิ์ ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ร่างกายไม่ค่อยมีแรง ไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้ มีเพียงเบี้ยคนพิการและเงินจากประกันสังคม ไว้ใช้จ่ายซื้ออาหารมาประทังชีวิต ในแต่ละเดือนจึงไม่มีเงินซื้อรถวีลแชร์ไว้ใช้ในการเดินทางไปโรงพยาบาล หรือออกนอกบ้านด้วยตนเองได้
คือหนูเห็นจากในข่าวอะค่ะว่าว่ามีแจกรถเข็นให้ผู้พิการ แล้ววันนั้นที่หนูมาช่วยกับคุณลุงก็คือมันกว่าเราจะพาเขาขึ้นรถ กว่าเราจะพาเขาลงรถ แล้วเขาก็มานอนอยู่บนเตียงอย่างเดียว อ่าเราก็มองว่าถ้าเขาได้รถเข็น มันก็เขาอาจจะได้ ไปเข้าห้องน้ำได้สะดวก ไม่ต้องใส่แพมเพิร์สอยู่แต่บนเตียง อาจจะได้ออกมาแบบมานั่งดู วิวสูดอากาศข้างนอกห้องได้อะไรแบบนี้ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ที่มีหน่วยงานเห็นความเดือดร้อนของประชาชนนะคะเข้ามาช่วย เราไปติดต่อหลายที่ขอความช่วยเหลือก็ ไม่มีใครมาเข้ามาช่วยเหลือคุณลุง ก็ดีใจแทนคุณลุงค่ะ ได้รถเข็นแล้ว
ขณะที่น้องชายแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ดูแลพี่ชาย แต่ในทุกเช้าเที่ยงเย็น คอยซื้ออาหาร คอยมาเปลี่ยนผ้าอ้อม คอยมาอาบน้ำให้อยู่สม่ำเสมอ เนื่องจากตนต้องออกไปทำงานหาเงิน และไม่คิดว่าหลังจากที่มีเพื่อนบ้านส่งเรื่องราวมา จะมีหน่วยงานทางไทย พี บี เอส นำรถเข็นมามอบให้กับพี่ชาย ได้ไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น
ผมก็คอยไปเที่ยวไปดูอยู่เขาโทรสั่งอะไรเขาโทรสั่งข้าวผมก็ซื้อข้าวไปให้แกซื้อข้าวไปให้แกจนแกเป็นอย่างเงี้ยจนสอง จนเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วเนี่ยแกจนมันล้มเส้นเลือดเส้นเลือดตีบอะครับเส้นเลือดตีบแล้วก็แล้วก็เขาล้มล้มป่วยลงมาเพราะมันล้มป่วยที่นี่นะแล้วก็ผมก็ไปดูเขาก็ลำบากก็สงสารแกครับวันนี้ก็อยากให้ช่วยเหลือเรื่องแพมเพิร์สแล้วก็แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือนะเห็นพี่ก็โทรมาเขาบอกว่าทางทางไทย ที พี เอส เขาเอารถเข็นมาให้ก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทางรายการแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยที่มาช่วยเหลือช่วยเหลือพี่ชายผมก็ให้พี่ชายผมได้ออกมาสูดอากาศอีกที
สำหรับรถเข็นวีลแชร์ที่ได้รับมอบในครั้งนี้ ช่วยให้นายชาญศักดิ์ได้มีรถไว้คอยช่วยเหลือตัวเอง และออกไปสัมผัสบรรยากาศนอกห้องพักได้บ่อยขึ้น และลดภาระในการเดินทาง จึงขอขอบคุณชมรมไทเก๊กชวนชื่น พาร์ควิวกรีนวิว และร้องทุกข์ลงป้ายนี้ ที่นำรถเข็นวีลแชร์มามอบให้ในครั้งนี้
ครับ ขอขอบคุณ ผู้ผู้ใจบุญ ที่บริจาค ก็อยากอยากได้แพมเพิร์ส ก็ขอขอบคุณ ทางไทยพีบีเอส และทีมงานครับ
สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือผู้ป่วยดังกล่าว หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนต้องการรถเข็นวีลแชร์สำหรับคนพิการ สามารถติดต่อมายังร้องทุกข์ลงป้ายนี้ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ในวันและเวลาราชการ มัคควันเสือคำ ไทย พี บี เอส รายงาน